นะฮะเป็นจุดเริ่มเห็นไหมครับว่าและกระแส ฝากนะครับสุดท้ายกินเนื้อผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ไม่เชื่อถามคุณสานนท์กันลำดูใช่ไหมฮะผมเคยไป
เครือข่ายผู้เลี้ยงกระบือจังหวัดบุรีรัมย์ในนามของคณะผู้จัดการประชุมเสวนาเครือข่ายผู้เลี้ยงกระบือจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี 2565 ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการเสวนาปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด ในโครงการส่งเสริมตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย กิจกรรมย่อยเพิ่มศักยภาพการเลี้ยงกระบือจังหวัดบุรีรัมย์โดยมี farmer โดยจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับเป้าหมายในการพัฒนาจำนวน 200 ราย ซึ่งทางสำนักข่ายผู้เลี้ยงกระบือจังหวัดบุรีรัมย์ โดยการผลักดันของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ มีการเลือกตั้งคณะกรรมการของกรรมโดยมีเป้าหมายเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 1,000 ราย แบ่งเป็น 5 และอีก 2 ท่านเป็นผู้มากประสบการณ์ด้านการทำธุรกิจโคเนื้อกระบือคุณสานนท์กันตำผู้จัดการ
ยังไม่ขายนะผมนี่ไปตั้งแต่500,000แล้วนะครับ <laughs> ต้องเรียนว่าวันนี้ ชื่นใจมากครับเมื่อวานทางคณะก็ยังมีเลยนะครับไม่ได้นะครับแล้วก็ มันต้องเดินไปด้วยกัน ผมก็เสวนากับท่าน
มีมาตรฐาน สอดรับกับการพัฒนาในเชิงธุรกิจควบคู่ไปกับการรักษาพันธุกรรมและไทย และจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ อาจารย์ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการคณะกรรมการเครือข่ายจำนวน 23 ราย เจ้าหน้าที่ผสมเทียมประจำอำเภอทั้ง 23 อำเภอ
ก็ ขอเสียงตบมือให้ท่านด้วยท่านได้ศาสตราจารย์นะครับแต่ยังไม่ได้โปรดเกล้าเฉยๆนะครับครับผมครับ แล้วก็
และใช้ประโยชน์จากกระบือพื้นเมืองไทยสู่ตลาดสากล วันนี้ ประธาน ในการเปิดการสัมมนาในวันนี้คือท่านปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็รู้ลึกรู้จริงนะครับ รวมทั้งเป็นผู้ที่ปฏิบัติจริงด้วยนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนท่านปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เกษตรศาสตร์เป็นลูกศิษย์ลุงเชาใช่ไหมขับรถโมไซค์ลุยไปเลยใช่ไหมผมศึกษาดูหมดนะฮะเส้นทางของเขาจะมาได้ นะของท่านดรมันอยู่นะติดตามอยู่นะท่านนะเพราะผมดูว่าทิศทางไปยังไงเป็นยังไงนะฮะว่าเขาเป็นไงเพื่อนำไปเล่ากับพี่น้องเกษตร
เยอะกว่าผมอีกผมอาบวันละครั้งเอง
ชื่ออะไรนะครับ
ก่อนหน้านี้จะเป็นควายประกวดที่ของทาง CP เขาประมูลเข้าไปเนาะเพื่อที่
เรายังไม่ขาย
โอ้โห
ของเฮียนี่10 ล้านก็ไม่ขาย
เฮ้ยมีใครมาขอไหมมีใครมาขอซื้อไหม
ขอซื้ออยู่5 ล้าน
โอ้โห
5 ล้านเราไม่ขาย แล้วผมขายแต่วันแรกแล้ว ไปแล้ว มาให้2.5 ล้านแล้วยังไม่ขาย
อีก2 ล้าน
ของเฮียนี่10 ล้านก็ไม่ขาย
ออกมาโชว์เนี่ย นี่ก็ มีลูกลุงเพชรก็มี น้อยเลยนะ
โอ้
วันนี้เพื่ออนุรักษ์พัฒนาและก็เพื่อโอกาสทางธุรกิจ ความยั่งยืนของอาชีพการเลี้ยงกระบือ ของในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และก็ของประเทศไทย เพราะว่าเพื่อสร้างความเชื่อมั่น สร้างความ อาชีพที่มั่นคงนะครับแล้ววันนี้เนื่องจากว่ากระบือของบุรีรัมย์นี่เป็นกระบือที่ มีความสวยงามแล้วก็ มีการเลี้ยงกระบือจำนวนมาก มากกว่าแสนตัวในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้เป็นการสัมมนาเครือข่ายโดยคณะ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดร่วมกับคณะอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร.สกรจากมหาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ทาง เครือข่ายผู้เลี้ยงกระบือในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกันพร้อมเจ้าหน้าที่ ปรับปรุงพันธุ์ทั้งหมด การผสมเทียมต่างๆในการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ เป็นวันนี้จะคุยกันถึงแนวโน้มและโอกาสทางธุรกิจ ในการเลี้ยงกระบือ ไม่เฉพาะกระบือสวยงามจะรวมทั้งกระบือเนื้อในการบริโภค ว่าสามารถดำเนิน ต่อไปได้ครับ
คาดหวังจากการอบรมครั้งนี้คาดหวังว่าเกษตรกรผู้อบรมจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้
คาดหวังว่า จะสร้างความมั่นใจและก็จะสร้างเครือข่าย สร้างอาชีพที่มั่นคงในการเลี้ยงกระบือ ทุกคนที่มาวันนี้จะเป็นเครือข่ายของกระบือไทยนะครับ โดยมีบุรีรัมย์เป็นศูนย์กลางส่วนหนึ่งครับ